ก็
สวัสดีครับพี่น้อง
วันที่ยี่สิบเก้าบ่ายสามโมง อาจจะได้สดให้พี่น้องเมือง วันยี่สิบเก้ามื้ออื่นมื้อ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 นี้ยี่สิบแปด
ไล่สดนี่ไล่สดที่โดมไล่สดแบบใด
เอ้า มื้ออื่นบ่อยู่บ้านเจ้าภาพนี่เริ่มยี่สิบแปดนี่เอ้ยเริ่มยี่สิบเก้านี่
อ๋อ
มื้อนี้ยี่สิบแปดแล้วนี่ก็เดี๋ยวแล้วมื้ออื่นตัวนี่
live streaming live streaming ให้เจ้าภาพ
แมน
อืม
มื้ออื่นสองงานนี่มื้ออื่น
เอาสัมผัสแรกของงานนะครับ วันที่ยี่สิบเก้าพี่น้องอย่าลืม
ไลฟ์สด
แมน
อย่าพลาด
เปิด
คือว่าไล่มือแรกบ่ทันได้ว่าเปิดตัวเด้
อืม
เออเดี๋ยวหามือเปิดตัวอย่างเป็นทางการ เพราะว่ามันต้องถ้าว่าเปิดตัวนี่มันต้อง full option มันต้องครบทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย
อันนี้ไล่ออเดอร์
เออไล่ pre-order ก่อน
พี่ออเดอร์
เอิ้นเจ้าภาพก่อนเจ้าภาพผู้ใดอยากสั่งจองนะ
ไล่พี่ออเดอร์
เออผู้ใดอยากสั่งจอง
เออ
นะครับ เอิ้นได้
เอาฝากพี่น้องนะครับ
เอาฝากใต้คลิปกับฝากงานนี้ล่ะนำบุญบ้านพ่อเอกวันที่สามสิบ
วันที่สามสิบ
แมนครับ
นะครับ
มาสัมผัสหน้างานพร้อมกับหนังแล้วก็
จำปาทอง
อ่าจำปาทองหนังไทยอ้อ
สาวน้อยเพชรบ้านแพง
อ่า
แล้ว
เมืองยามแรง
กุ้มปีกะเริ่ม
ผู้ใดมาบ่ฮอดเจ้าบ่ถึงจะมากูปิดบัด
กุ้มปีกะเริ่มสามสิบสามสิบเอ็ดหนึ่งสามมือ
เมาเมาไปเลยครับสามร้อยห้าสิบบาท
ครับ
หรือมือเฉพาะของอีหลาหนึ่งร้อยสามสิบห้าแล้วมือต่อไปหนึ่งร้อยสิบเก้าบาท
ครับ
เงินใครเดิมบ่ช่อเดิม
สวัสดีครับ
อ่ะนี่ครับ มื้อนี้พาพี่น้องมาเบิ่งรถแห่สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ บ้านอาจารย์ช้าง ทดสอบ เทื่อแรกนะครับบอสโจก็อยู่นี่ เจอกันพอดี
คือ ต่างกันละคุ้มอยู่หลังนี่แหละครับ
เสียนนท์โทรเอิ้นมา มาเบิ่ง นี่ นักดนตรี
เดี๋ยวไว้เกิดไล่หนาครับ
บักแหลมบักแหลมมาลองครับ
ถ้าไล่ขังต้องหันไล่ผิดเดี๋ยวอยู่ไว้เลย
กระจกด้วย
ถึงเบิดราคาครับเกิดใส่ไรนี่ แต่ท่านหมุนมาไรนี่ ส่งได้หราคาเสาเข็มเลยไม่ได้ดิ
มันถือ ถือถือข้อแล้วถือ
โอ้
ทอดว่าครับไอ้
อย่างยิ่งใหญ่เลยครับ
แล้วคุณเล่าเตะมาแบบ
ไอ้แบบ พูดถึงว่าบ้านที่นี้หมดหรือว่าไง
สองสองสองเข้าเลยครับ ระบบเรื่องเดียว
ทดสอบแต่เช้าเลยครับ จานสร้างครับรถแห่ล้วนๆเลย ข้างรถแห่ ชอช้างมิวสิค โรงงานผลิตรถแห่เลยตัวนี้ พูดพูดอีกใช่แล้วแหลม เท่านี้ครับ โอ้สุดยอดเลย จักรอเนี่ยสอง สี่แปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสองล้อ เอาคนคือปิด อ๋อเพิ่นสิย้าย เพิ่นสิอวยไหม มันสิสะเทือนนี่ ก็เลยสิอวยครับ อ๋อใช่หลังอ่าน
ไหลเข้าบ้านรถเหยียบ
ฮัลโหล อ่ะ ตัวผู้ ให้หลังอ่าน เพิ่นสิอวยบ่ สวัสดีครับพี่น้องเพิ่นสิอวยแม่นบ่
โอ้มันจะรวยไล่ไหมบอก
แม่นมันอย่ามันหลังคาเพิ่งพุ่นนะ พูดได้บักแหลม
เหยียบกว้างขึ้นก็สิบึ้มเลยเนาะ
ว้า
ระบบ ระบบแสงสีเสียง ครับ มาเล่นยามคืนนี่งามเลยเนาะ
แม่น
ไฟ
เพิ่นไฟเพิ่นพร้อมเนาะ
สุดยอดแล้วครับ
คือว่าเพิ่นสิติดจออยู่ แอล อี ดี
ตอนนี้บ่ทันบ่ทันร้อยเปอร์เซ็นต์ปานใด
อืม
แต่ว่าระบบเสียงนี่
มาลองมาลองระบบซื่อบ่
เออลองระบบเสียงใกล้แล้วล่ะโอ้คันใหญ่แฮงบ่ครับเลย
เป็นตาขับยากเนาะมันใหญ่กว่ารถบัสพุ่น
แต่มันเลี้ยวนิ่มดีเนาะ
เออ
แต่มันใหญ่สุดยอดเลยครับ ต้องได้สัมผัสด้วยตัวเอง
อวยออกข้างนอกครับ อืมหลังคาตัวนี้สิบ่เปิงบ่อวยเข้านี่เพิ่นย้านนี่เปิงเพิงบ่เพิงบ่บ่เปิงบ่บ่เปิงบ่บ่เปิงบ่อ่าไปตำแหน่งแล้วบัดนี้อ่ะครับพี่น้องขออนุญาตจบคลิปนี้ก่อนเพิ่นอวยตั้งลำใหม่แล้วเดี๋ยวเราจั่งมาฟังระบบเสียงเพิ่นนะครับโอเคครับขออนุญาตจบคลิปไว้แต่เพียงส่ำนี้ครับมาบ้านอาณาจักรอาจารย์สร้างครับชัยภูมิออกจากเมืองชัยภูมิมาบ่ไกลสิบกว่าโลนะโอเคมาฟังระบบเสียงคลิปหน้ากันครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับอยู่ดีมีแรงสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับโอเคป่ะสวัสดีครับ
เจ้าบ่ลองบ่